ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ปานเล่าปืนเนาะ ไงค่ะเนาะอืม อ่าวันนี้แม่ครูหอมหวนอืมพร้อมบริวารทุกคน เนาะ เออร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมสะสมสร้างบุญเออถวายเรือนไทย เรือนปู่ฤาษายา เก้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์อืม อ้าวจงพินิจพิจารณาด้วยบุญบารมีองค์เจ้าย่า พร้อมกับองค์เจ้านาย พร้อมกับองค์แม่ครูปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืมได้นำผ้าให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้ค่ะเบื้องบ้าง เออความคิดส่วนบุคคลความคิดส่วนตัวความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อส่วนตัว ไม่มีใครบังคับใครได้ทุกคนอยากได้ดีทุกคน ทุกคนอยากให้คนสรรเสริญทุกคน เออแต่ว่า จะเข้าเฮ็ดดีเพราะปันไดเนาะอืม ก่อนจะไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวอืมได้มาเป็นองค์เจ้าย่าองค์ปู่ องค์เจ้านางเออทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่บุญ บุญนำพา บารมีนำส่งอืมขั้นบุญบ่นำพาบารมีบ่นำส่งทุกสิ่งทุกอย่าง จะจะลงไปไม่ได้ จะสร้างบ่สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่บุญอืมบุญ อดีตชาติไม่มีใครมองเห็น อดีตชาติบ่มีใครจำได้ อดีตก็คือมือว่างมือก่อนมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้าห้ามนับไปเลยอืม เว้าขึ้นคือคืออันนี้เว้าเรื่องอดีต อันใดมันบ่ดีสิ่งใดมันบ่ดับบ่ดี ผ่านมาอืมให้ตัดทิ้ง อันใดมันดีอันใดเพิ่นพาจะลงเฮ็ดไปอืมเดินไปข้างหน้า อย่าก้าวถอยหลังเข้าใจบ่บ่เสียเอ๋
ครับปู่
เดินไปข้างหน้าหูจักเดินบ่อืม
ครับปู่
มันจังบ่ได้ลุ่มได้เชื่อได้งวย ดูตัวอย่าง การทำความดีเป็นแบบไหนการทำบุญเพิ่นเฮ็ดแบบไหน การความสิเฮ็ดชั่วมันเฮ็ดง่าย ป่านนี้ยังบ่ลุกกับมืออืมยังบ่ตื่นกับมือ งามก็ขึ้นไปหาเลาะหากินหาเรียนหาเที่ยว บ่ฟังความพ่อความแม่ผีจะแก่ขโมนะลูกนรกอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลอยู่ตรงหน้าของเราสวรรค์ก็อยู่บ่ไกลอยู่บ่ไกล อยู่ตรงหน้าของเฮา เราจะเดินทาง ไปทางไหนดีทางไปสวรรค์มันยังหก แต่ว่าทางลงนรกมันยังเป็นเป็นเพราะอะไร คนเที่ยวรู้เมืองนรกไปได้ง่าย แต่เมืองสวรรค์จะรู้จักถากถางจะรู้จักปฏิบัติตนอืมเพื่อจังไดจังสิได้เพื่อจังไดจังจะรู้พ้นความทุกข์ความยากความอิจฉาตาร้อนอืมความบ่ไว้วางใจกันความแต่นี่คือเนี้ยไม่รู้จักอืมคือชอบชั่วดื้อบ่รู้จักแบ่งรับแบ่งใจแบ่งใช้แบ่งท่านแบ่งกินแล้วก็แบ่งท่านอืมทุกสิ่งอย่างเราทำเราได้ใครไม่ทำคนนั้นไม่ได้บุญอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่ออืมเออเสวนาโดนแล้วจะฟังของเงาอย่าเฝ้าอืมเสวนาก่อนอืม
ข้ามหมากมาแล้วจ้ะปู
เออขณะนี้กำลังเว้ามวนชวนหูอืมเออฮัลโหลฮัลโหลปูลือมาแล้วฮัลโหลอืมเอ้ามีเรื่องคำมาคำพูดเนี่ยน้อยก็อดเอาเขาก็ท่านหูจักอืมไปรู้เถอะต่อท่อบักขอหลามมาดอกอืมใครเวิร์กก็อืมอยากม่วนไหมฮะมือนี้มือกล่องเงาผู้เด้อผู้เด้อเออจะให้เลขตัวแรกจะให้เบอร์ตัวแรกก็บอกลูกบอกหลานผู้เขาเอาหูตรงอยู่ข้างล่างกับมือเออผู้นั้นคนก็ว่าเอาไมโครโฟนมาให้ผู้ตาได้ดังก็ไม่ผู้เด้อเนี่ยเออเพราะอยากจะร้องแห้งเฉยๆได้เนี่ยเออเก่งใจนักร้องเขาอืมก็เลยเอาเสียงแค่นี้พออืมเข้าใจไหม
ประกบบอกแม่ค่ะแม่นางน้อยโทรมา
เออ เออมาช้าดีกว่าไม่มาเพราะว่าพิธีรีตองเออผู้รังแก่คนอัญเชิญนิมนต์มาเรียบร้อยอืมถ้าขาดเสียเวลาก็บ่เป็นหยังดอกอืมเฮียนก็อยู่แล้วอยู่หม่องนี้ละเฮียนบ่ได้ง่ายไปใช้อีกดอกอืมหอปู่ลือช้ายาเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์วันนี้เออปู่ลือจะให้แม่ครูสแกนใบหน้าได้หรือไม่ติดตามตอนต่อไปอืมเพราะว่าอันนี้คือตอนแรกตอนที่สองก็อยู่ข้างล่างตอนที่แรกก็อยู่ข้างบนอืมเข้าใจไหมอืมเออเฮ็ดคือคืออันเคลื่อนพ้นคือคือดอกเสียงหัวแห้งๆน่ะกับปูชื่อผาขาวก็ต้องย่านเออบ่มันผีสางนางไม้อีหยังดอกเออจอมากกับเพิ่นโตมงเออจมกับบ่หูจักดอกพวกมนุษย์เท่านั่นอืมเออเว้ามาเคมาขามาโตมาตามาเตมาตื้ออืมอืมมันเป็นจังซั่นมึงจะพูดแต่ละเว้าภาษามนุษย์ได้เออพูดแต่เป็นคนรอเนาะอืมแล้วก็เว้าม่วนเออมาแล้วบ่ใบซื้อคือใบซื้อพรมใบซื้อปากซ้ำพวงมาดอกมาได้สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์พร้อมกับอืมใช้ดอกไม้อืม
จ้าปู
ปาดมาได้ก่อนมาสวยงามแท้
จ้าปูถวาย
คิดเห็นเด้อคิดเห็นใจขาดปางก้อนกี่ เคยฝากรักสำคัญ เออเออเออโอ้จะร่ำไหนพอเด้อ เออพอร่ำกับพอร่ำใครอีนั่งหนักหน่อยมาหรือยัง
นางน้อยปู่เรียก
เออ
นางน้อยปู่เรียกเร็ว
เอออีนั่งหนักหน่อยเข้ามา มาถวายฉันตัวเราจังจัดก็ได้ดอกอืม
ขึ้นมาก่อนล่ะขึ้นมาก่อน
มาถวายก่อน
เออ เออผู้ใดถวายได้ก็ถวายเขามายากสติอีนั่งหนักหน่อยมันง่ายกว่านั่นคือมันคับประตูกว่านั่นคือ
จ้า
กระดูกได้สองขีดครึ่งเท่านั้นตัว
อืมถวายก่อน
อืม เอาเอามา
ถวายก่อน
เออสิถวายคือเสียจับเอาโลด
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหล ปูลืออืมโอ้ผู้คนใจเฮือนงาม
เอามา
ผู้คนโอ
เอามาเทียบกันแล้ว
้ยจะมาเป็นท่านเจ้าเมืองผู้รอเราเอาการชะเนาะบ่ได้มาขอลูกสาวดอกอืมถวายเฮือนถวายข้านเด้อเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือว่าทุกพระองค์พร้อมกับพวงมาได้ก่อน อืม พร้อมกับใบซื้อเทพใบซื้อพุ่มใบซื้อปากชามทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาล้วนสักการะกราบไหว้เทพไทยทุกพระองค์ เออพร้อมกับพระพุทธเจ้าอืมองค์พระประธานเออเป็นประธานในงานหนึ่งคืองานเปิดไม่ใช่งานปิด เปิดตัวไหนเปิดตัวไหนปู่หรือเปิดตัวไหนอย่าฟ้าวว่าท่านว่าข่อยกำลังแง่งเฮี้ยนข่อยดูเอารับอืมเออเดี๋ยวจังให้เล็กน้อยเขาเอาใช้ใช้ใช้กระดาษเนาะ เออใบซื้อก็จังเอาขึ้นเด้อเด้อ เออบอกข้างบนก่อน ลงไปได้สิบอกข้างล่างอืมอันนี้คือข้างบนได้
จ้าปู
บ้านเลยคือ เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เอาไว้บนถึงเอาไว้ล่างก็ถือข้างบนก็จังอยู่ข้างเทิงแม่นบอกกัน อืม
สาธุสาธุ
เข้าใจเนาะผู้ผู้เอาหูแอบฟังกับมือ
จ้าปู
บ่ได้เงินเงียบอืม
ฟังทางหลังกัน
เงียบคักเนาะอืม
ข้างหลังเก้าอี้
เออผู้ข้างหลังก็ซ้อมลูกกับมืออืมแต่บ่สนใจดอกอืมงานเป็นงานการเป็นการอืม
เป็นนักเรียนที่ดีครับ
คนรอเนาะ ผู้เฒ่าแตกหึมหึมก็ยังบ่สนใจ
ดี
เนี่ยคนรอเนาะคือจังได้ก็ได้อืม อืมคุณ มวนคักอืม โอ้ยกูดื้อเอ้ยมาโหดื้อขับกอมอืมจักน้อยกันยาวเด้อนั่งรำเด้อ รำสักก้อนสิลงไปเอาร่างบัดเอาบนแล้วอืม
จ้าปู
เออเตรียมตัวรำ บอกเค
ครับปู
ขี่รถคันไหนมา
หกสองสี่หนึ่งครับปู
บ่ออก อย่ามาช้า เยี่ยมขี่รถคันไหนมาเยี่ยม
เขียน
สี่หนึ่งศูนย์หกครับครู
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งศูนย์หก
ครับ
อย่ามาช้า เอ๊ะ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 
แปดหกสี่ศูนย์ครับ
หึ
แปดหกสี่ศูนย์ครับ
แต่ก็จะว่า
แปดหกสี่ศูนย์ครับ
เข้าใจรู้ฟังรู้นี่มันคือออกบ่ฉันนี่
คน
หินบ่อยู่นี่
โทรศัพท์มันเป็น
อันนี้ก็ยังมาท่า
คนระบบ
โบกมือบ๊ายบาย
ต้องไปลบอันเก่าออกกัน
เฮ้ยผู้ใดอื่นเนาะ
อันที่เรา
หาม
เราลง
ครับ
ไประบบ
ขี่รถคันไหนมาหาม
สี่หนึ่งห้าห้าครับ
โอ้
วิดีโอ
ยหนีทีหนึ่งบ่ได้จะคนบ่
เด่นว่า
จะหยอดผักปลา
หยอดเงินกันซี
หนีได้บ่ทีหนึ่ง
จะหยอดผักปลา
คันหนีบ่ได้ก็เอาโลด
ครับ
จะหยอดผักปลา
แต่สปาซีซีหนึ่งตลอดเลย
เออคันหนีทีหนึ่งบ่ได้ก็เอาโลดแล้วหามเด้อ
ขี่รถแดงมาเด้อ
ครับผม
อืม เออ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
หมอลำสงนี้โอ้สงจิตอืม เออหมอลำขอจอเขาเอื้อน หมอลำเสียใจคือว่าจังไหนอืม ขอจอกับสงจิตแต่พอว่าท่านอืมขี่คันไหนมา
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เฮ้ คือรถปู
รถผมสองศูนย์เจ็ด
มืออาถรรพ์บ่พอขั้นเนี่ย มันก็ถือว่ามือแดงอยู่บ่ พอเปิดจะได้เรียกได้เบอร์บ่เว้าก็หนึ่งเว้าม่วน ก็เว้าให้มันม่วนเนาะคันเว้าให้เปิดจะสร้างบ่มีใครฟังเด้
ไปลบบังขยะ
ปกติพ่อแม่ดานพักกันหนีหมดแล้วดิ อันนี้ปู่จ๋าเว้านี่มีคันหุ่มฟังแสดงว่าสะอ่อนหลายเติบอยู่ได้
ครับปู
แม่นบ่อีนั่งเตียงท้อง
แม่นครับ
จ้าปู
โอ้รักฟังอยู่ตัว เออสวัสดพูดอยู่บ่
จ้าปูบ่สอนปูรูปรอสิสอนจังได
อืม อืมแม่นคนรอนี่มันจะคนสะอ่อนหรือคนผู้หายโอ้มีไปไกลๆไปใช้กับบ่มีผู้มักบ่มีใครสนใจน้ำกับบ่อาบ ไปคือตะลึง ผู้เฒ่าคือตะลึง บ่รอคือปูตาเด้ ปูคือใช้ลูกประคำ ปูคือประขาวก็ใช้ลูกประคำไงอยากได้หลายไปเอามาให้แล้วแต่ปูตาใช้ทอง อืมกระเวียนพืช เป็นไงคือใช้มนุษย์เขาพาใช้ ขั้นบ่ใช้มันถือว่าคือมนุษย์ มันจะบ่คือคน ใช้ลูกประคำก็จะขังเนาะงางลงบันได โอ้ ลูกประคำมือความหมายบ่พอห้อยกับมือนะบ่มือบ่เอามาดอกนี่ นี่ละเอามาสักการะ กราบไหว้เพิ่นเอามาถวายปู่ตา ปู่พุ่มปู่บุญคุ้ม เจ้าชื่อเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่อง พ่อเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่
ปูนะครับปูครับ
ไปจะปวดขาบ่หนูบอกอยู่ เออปวดแต่ขาแล้วจะปวดอย่างอื่นเนาะ ใจก็บ่อยากเข้าเว้าง่ายเลยแต่ว่ากวางเงาก็อยากเงาแล้วดิอืมเนาะ
ครับปู
เอาเอาจับบนเขาหนึ่งแล้วลืมเนาะโอ้ยจะเฝ้าให้ฉันบักข้าวจัก
ครับปู
ปูรี่บ่ลงไปเบิก
บาท
เอาเอาบนก่อน
สมบัติไหมแม่ครูบ่ปู
หืม
ปูรี่บ่ลงไปเบิกสมบัติไหมแม่ครู
ก็คือลงไปข้างล่างอืม
เอาบนก่อนยังเอาล่าง
แต่เนี้ยฟ้าวถวายกวางเงาก่อนก็คือว่าว่าฉันเว้าเรื่องนี้หรือ
ครับ
พวกเราคนได้เต็มหน้ากระดาษแล้วเนี่ย เรียกว่าท่านเว้าอยู่เนาะว่าแต่บ้านเลขที่คือคือกับช่วงรถเขาคือคือเป็นยังคือพากันเอาชื่อนึงมาได้เถอะอียังเกี่ยวทอง
จ้าปู
ขี่รถคันไหนมา
สองสองหนึ่งสามจ้าปู สองสองหนึ่งสามปู
บ่ออกคันไหนมันห้อง
อันอยู่บ้านหกแปดสองเจ็ดปู
มันห้องบ่
จ้าอยู่ซื่อๆมันห้องขึ้น
มันเป็นหยังมันคือห้องฟ้าบ่ห้อง
บ่รู้ปู
ฝนก็บ่ตก
จ้า
แสดงว่ามันเอวมาหาปูตาอืม
จ้า
ใกล้กับเจ็ดหนึ่งพอดี
อืมจะปากดูคือๆเออจะสอรอบ่ขังดอกว่ามันปูตาน่ะ
จ้าปู
ผู้ใดก็เว้าโลดอืมรอกับบ่สู่ปูตาได้บอกเลยกับบ่แม่นดอกผู้อื่นกับพ่อปานนั้นละยืมเอ้ยอย่าไปหาเชื่อได้ยืม
ครับว่าจาพูดตาศักดิ์สิทธิ์
เออเว้าไปคือคือมันให้ฟูอืมผู้อื่นน่ะอืมแต่ปูตาบ่ได้ฟูเลยปูตาเจตนาให้คักๆนะ
ครับปู
มามื้อนี้บ่แม่นมากินดองเลยยืม
ครับ
มาขึ้นบ้านใหม่เลย
มาขึ้นบ้านใหม่ครับปู
ขึ้นบ้านใหม่ใช้หยาเต็มผู้เด้อ
ครับ
เออแก้วแหวนเงินทองบ่อืดบ่อยากไม่คู่จะเบิกได้บ่ได้อยู่ที่ปุรีเนาะลงไปข้างล่างใจจะได้เนาะ
ครับปู
ครับปู
ข้างบนบ่ได้พอบ่เห็นหน้าลูกหลานข้างล่างอืมบ่เห็นความรอปูอืมเออแต่บังไม่เปลี่ยนเอื้อมคือคือเขาว่าขวนกันเนี่ยอยู่ข้างล่างไอ้คิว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 ขึ้นได้จะดึกเขียนเนาะสูท่านว่ามันบักยิ้มคือสิบ่ได้ขึ้นเนาะสูกับพี่แตงโมเว้าขวัญได้ยืม
ครับ ครับ
ข้างล่างได้ยืมบังฟ้าก็เว้าเด้อฟังได้ยืม
ครับ ครับ
แต่คือมือบักยิ้มพี่แตงโมบักบักเสียเอออ้างว่าเป็นลูกแม่คู่กับลูกไผ่น่ะอืมลูกขางงาน่ะมันบ่มีไปใช้ดอกกับเสียบักเอออืมผู้ติดตามอืม
ขึ้น ขึ้นมากกับแบ่งปันแนวทาง เอฟ ซี เขาละปู
เออชุ่มอื่นเขาว่าขวัญอันนี้ว่าให้ฟังว่ามันพอว่าด้วยสอนให้ฟังด้วยยืมเด้อ
ครับ
เออผู้อื่นเขาว่าให้ขึ้นขึ้นได้จังไงมันหลังน้อยน่ะลงไปลูกกันยังวะเฝ้าว่าขวัญหลายทุกคลิปทุกคลิปลูก
ลงไปข้างลุ่มติปู
เออห้อนก็อดเอากันตัวอยู่ข้างล่างก็ได้เงินก็ได้ทองก็ได้ของดีบ่แม่นแต่ทำงานก่อสร้าง
ปู
ชั่วสิได้เงินก็เมื่อยคือกันดิ
ปู
เฮียแตกเงินแตกผู้ใดไม่หยังยิ้ม
ปู งวดนี้แม่ครู่สิเบิกทรัพย์สมบัติได้บ่ปู
โอ้ได้ก็ยังว่าเขาลงไปข้างล่างก่อนก็ยังว่าอันนี้ก็เว้าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ว่าคู่พื้นคนบางเขากันก็ว่าดิ เขาจมว่าฮ้อนสิดิพอว่าช่วยสิได้เงินมันว่ามันของง่ายเลยต้องอดต้องทนพุ่นดิ
ครับ
มือเก้าอดแล้วก็มือเก้าเงียนพุ่นดิเก้าอดเก้าทนพุ่นดิ มันจะจะได้เข้าใจว่าเรื่องเงิน
ครับ
เมื่อยก็อดเอาไปยังเฮียแตกก็อดเอาไปยัง แต่ให้งานก่อสร้างก็ยังเฮียออกนั่นดิแต่ช่างเฉยยังบ่จมเลย
เขียนอีกแล้วเก่าอีกแล้ว
เก้าก็ดีนั่นแหละ คลิปบ่ดี แล้วไปเขียน
เขียนแต่เก่าเก่า
เก้าอดกับเก้าเงี้ยน จังจะได้พอตอนทองคำ หูจักว่าคำโบราณโบราณ เออผู้เฒ่าบ่เคยสอนบ่ผู้ตายมื้อเดียวผู้เฒ่า เอาละเอาละว่าซั่น
ปู
กูดื้อว่า
ปู วันนี้ตัวเลขคำนวณแม่ครูที่เขาบ่ปู
หาเขาถูเขา เขาคักเขาเนี่ยเขาวิ่งเลยยืม เขาแล้ววันที่หนึ่งผมได้ยืม
เขาแล้วที่มัน
แม่ยืม
หาเขาศูนย์เขาปู
ทั้งหาทั้งศูนย์ยืม พอจะตัวจะพอหากับเขาแม่ศูนย์เขาบ่พอเขา อยากให้เขาจัดให้มันเขาเลยหากับศูนย์
ห้า
มาหากับมาศูนย์
ครับปู
ให้มันเข้าพร้อมกันด้วยยืม ห้าเจ็ดศูนย์จะเถอะ
ห้าเจ็ดศูนย์
มาถึงห้ามาถึงศูนย์บ่ยืม
ครับ
มาถึงเจ็ดพอ
ต้นเจ็ดนะ
เอาแขนๆเอาเท่านี้เราไปบัดเรื่องของเงาครับ เอาเดี๋ยวคืออันขึ้นลงไปนั่งข้างล่างบันเอาอันขึ้นเด้อขึ้นบ้านให้เด้อเอา จะเดินจะเดิน
สาธุ
อืมเอาให้ลูกหลานอายุมันคนเงื่อนน้ำจะเดินจะเดิน ไปลงไปบัน
ลงไป
มันผู้ใดถือมาเบาน้ำบัน ไปเรื่องของเงาเร็วสิเต้นก็ผู้เดียว
กองยาวเริ่มเลย
ว่าท่านบันเรื่องจะฟอนเลย
ได้ยินเลยแหละ
ถึงมาขึ้นบ้านใหม่เนาะ
บ้านใหม่ ลงไปข้างล่าง
ลงไปทางด้านยืมคืออัดไม่รู้เลย ก็ได้ว่าแค่นี้เลยยืมสแกนหนายังบ่เร็วเลย ไปกองเงาไปเร็วเงา อ้าวจูบข่าวบ่ใช่เออ
ครับปู
จะได้ค่าน้ำมันบ่
ครับ
เด็กเก้า
เปล่านะ นั่งลงเปล่ากันเลย
เด็กเก้า
เจ็ดเก้า สาธุสาธุ
นัดกันบ่เลย